หลังจากที่ยายเอ๋เตรียมเฮ็ดกับข้าวแลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ยายเอ๋ก็เลยสิออกมาเด็ดเอาพวกใบที่มันแห้งมันหยังของต้นว่านหางจระเข้ออกจ้ะ เบิ่งพี่น้อง มันต้นใบที่มันตายนะจ๊ะ ยายเอ๋เลยสิเอาออก ยายเอ๋มีหลายกระถางอยู่จ้ะ อยู่หน้าบ้าน ยายเอ๋เฮ็ดกับข้าวเตรียมข้าวแลงไว้แล้วเรียบร้อยจ้ะ มื้อนี้ยายเอ๋ผัดกะเพราไก่ แล้วก็อิหยังก็ล่ะ บักหอยแครงพี่น้อง มื้อนี้พากันไปแมคโครจ้ะ ก็เลยได้บักหอยแครงมา ได้บักหอยแครงมาเคิ่งโล แล้วก็ซื้อกุ้ง กุ้งสดอยู่ตลาดจ้ะ กุ้งโลละ 280 พี่น้อง ยายเอ๋เอามาเคิ่งโลจ้ะ พอดีมื้อนี้ลูกสาวใหญ่ยายเอ๋ เพิ่นอาทิตย์นี้เพิ่นกลับมาบ้านพี่น้อง เพิ่นบ่ได้กลับมา 2-3 อาทิตย์แล้วจ้ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเรียนซัมเมอร์แล้วกะพอหลังจากเรียนซัมเมอร์เสร็จ เพิ่นก็เปิดเทอมของปี 2 นะจ๊ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าสิมาอาทิตย์ก่อนก็บ่ได้มาพี่น้อง ก็เลยอาทิตย์นี้มานอนคืนเดียวก็สิกลับอีกแล้วจ้ะ มื้ออื่นวันอาทิตย์ก็สินั่งรถกลับอุบลอีกแล้ว ได้มาส่ำนี้ก็เอา เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้มาบ้านหลายมื้อแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นคิดฮอดบ้าน ยายเอ๋ก็เลยซื้อบักหอยแครงกับซื้อกุ้งมาเฮ็ด ยายเอ๋ตำน้ำจิ้มแล้วเรียบร้อยแล้ว เตรียมพร้อมกินแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันหกก็ 4 โมงกว่า บ่ทันได้พอฮอดยามกินจ้ะ ยายเอ๋ก็เลยมานี่ล่ะ มาเบิ่งต้นว่านหางก่อน ต้นว่านหางนี่ก็งามงามจ้ะ เบิ่ง มีอยู่ห้ากระถาง ต้นน้อยๆ มันนะพี่น้องเบิ่ง ต้นน้อยๆ มัน เอาฮากมันลงดินก่อน ยายเอ๋ปลูกแต่ทีแรกๆ นั่น ยายเอ๋เอามาแต่บ้าน ยายเอ๋เอามาแต่บ้านพ่อตาน่ะสองต้น บัดนี้เอามาแล้วยายเอ๋ก็เอามาเสียบใส่กระถางไว้ ปลูกไว้กระถางหนึ่งจ้ะ บัดนี้หลายปีผ่านมา มันก็ค่อยแตกหน่อน้อยๆ จั่งซี้นะจ๊ะ นี่มันสิค่อยแตกต้นน้อยๆ จั่งซี้ออก ต้นน้อยๆ จั่งซี้ บัดนี้ยายเอ๋ก็เอามาใส่กระถางใหม่จ้ะ ยายเอ๋เก็บใบแห้งมันออก บัดนี้ยายเอ๋ก็เอามาใส่กระถางนั่นกระถางนี่ มันก็เลยได้หลายกระถางจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ใบใดมันเป็นใบเก่าแล้วได้ ยายเอ๋ก็สิเด็ดหักออก แต่กี้ปลูกต้นกุหลาบ ปลูกต้นมะลินำล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันตาย กระถางเปล่าก็มีเด้ กระถางเปล่ามัน หมู่ยายเอ๋ปลูกต้นมะลิ ต้นอิหยังก็ล่ะ ต้นกุหลาบแหมจ้ะ บัดนี้มันตาย ยายเอ๋ก็เลยเอากระถางมันงุ้มไว้ ยายเอ๋เลยบ่ได้หาต้นอื่นมาปลูก เพราะว่าปีหน้าหมู่ยายเอ๋ก็สิย้ายออกไปอยู่บ้านสวนที่หมู่ยายเอ๋สิซื้อแล้วจ้ะ นี่ล่ะ วันที่ 10 กว่านี่ยายเอ๋ก็สิจ่ายเงินเพิ่นแล้วจ้ะ เพราะว่าตอนนี้รอเจ้าของที่เพิ่นเคลียร์หนี้สหกรณ์อยู่จ้ะ ได้ใบของอิหยังเรียบร้อยแล้ว ก็สิไปจ่ายเงินกันจ้ะ ก็เลยรอก่อน ก็เลยบ่ทันได้ซื้ออิหยังมาใส่บ้านหลายดอกพี่น้อง เพราะว่ามันคิดยากยามเฮาขนจ้ะ ก็เลยมีส่ำใดเฮาก็ปลูกไปส่ำนี้ล่ะ ยามไปร้านต้นไม้ไปเห็นต้นกุหลาบต้นอิหยังงามๆ ก็อยากซื้อมาอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามาคิดยากยามมาเทื่อเฮาขนแหมจ้ะ ยามเฮาย้ายของย้ายหยังซี้นะ เพราะว่าหมู่ยายเอ๋ก็สิอยู่บ้านหลังนี้ บ้านเช่าหลังนี้อีกบ่ถึงปีดอกจ้ะ รอให้ลูกสาวคนน้อยยายเอ๋จบ ม.6 เดือนกุมภา ปี 68 พออีหล่าเรียนจบแล้ว หมู่ยายเอ๋ก็จั่งสิพากันไปหาเช่าบ้านที่มันอยู่ใกล้ๆ กับหม่องที่หมู่ยายเอ๋สิเฮ็ดบ้านแหมจ้ะ มันจั่งเวลานั้นเฮาจั่งไปเบิ่ง เที่ยวไปเบิ่งช่างเบิ่งหยังเพิ่นง่ายจั่งซี้นะ ตอนนี้บ้านหลังนี้มันอยู่ในเมืองเนาะ มันก็ไกลอยู่ 15 โล 16 โล เก็บออก กับข้าวก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่กินจ้ะพี่น้อง พุ้นละ 6 โมงครึ่งพุ้นละจ้ะ เวลาข้าวแลงหมู่ยายเอ๋ก็ได้ ก็เป็นสะอาดสะอ้านตาขึ้นอยู่จ้ะ ผู้ลางคนเขาเจ้าก็กินพุ้นเด้พี่น้อง เขาเจ้ากินสดเลยเด้จ้ะ ยายเอ๋เห็นอยู่ในยูทูบแหม ช่องหนึ่ง ยายเอ๋จำชื่อช่องบ่ได้ ลาวเอามาฝาน ฝานสดๆ เลยเด้พี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำเชื่อมนี่แหม กินคือของหวานนี่แหมจ้ะ แต่ว่ายายเอ๋บ่กล้ากิน เพราะว่ายายเอ๋บ่มักกลิ่นของว่านหาง ยายเอ๋เลยบ่ทันได้กล้ากินจ้ะ ยายเอ๋ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้ แล้วยายเอ๋ก็สิเอาขยะไปถิ่มก่อนจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า